กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ครับผมก็อยู่ผมนะ Monkey King นะ Arena of Hero นะเปิดเซิร์ฟไทยแล้วนะมีภาษาไทยนะเกมนี้ผมเล่นกันตั้งแต่นานมากตั้งแต่มันทดสอบ แจกเยอะมากนะขนาดทดสอบแจกเยอะมากแม่ยังเล่นยากเลยนะ ต้องมีการหาตัวดงตัวแดงด้วยนะฮะผม ทำทีมดงทีมแดงวิงนะ หงอคงร่างแดงด้วยนะก่อนจะไปเล่นเกมนะ ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะฮะ ตอนนี้ร้านของเราก็ Nihon Cross World นะฮะ Over Top Up ของเรานะในเพจจะมี Nihon Cross World เป็นกระแสยอดนิยมนะแพ็คใหญ่แพ็คเล็กตามนี้เลยนะ แล้วก็ถังซานนะฮะตอนนี้มีกิจกรรมหยกเขียวก็ต้องใช้เพชรแลกหยกเขียวแลกของด้วยนะตามนี้เลยแล้วทางเพจของเรานะฮะ Over Top Up ก็ยังมีเกม X Gear Fusion นะ Sword of Legend M นะอีกหลายเกมนะอยู่ในเพจก็ติดต่อที่เพจของเราได้เลยครับนึกถึงการเติมเกมราคาถูกนึกถึง Over Top Up นะจ๊ะ มา สลับบูคองนะฮะ ตอนแรกมีอยู่เซิร์ฟเดียวนะตอนนี้เนาะยังมีอยู่เซิร์ฟเดียวเขียวปัดเลยนะ ก็ ยากตรงที่ว่าจะต้องรอประมูลตัวละครให้ได้นะ ก็มีหลาย เจ้าธาตุไหนแต่ส่วนใหญ่เขาเล่นธาตุมืดกันนะ ธาตุมืดจะมีตัวติดพิษเก่งมากนะฮะ ส่วนใหญ่เขาเล่นธาตุมืด กับธาตุแดงนะฮะ แดงปีศาจก็จะมีตัวละครเยอะมาก ถ้าจะเล่นหงอคงก็จัดไปนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ผมเขาจะเล่นธาตุมืดมีตัวละครเยอะเก่งเยอะแล้วก็ ธาตุแดงก็มีตัวละครเก่งเยอะ ธาตุแสงก็จะเป็นหงอคงกับเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ ก็ภาพสวย เดี๋ยวเล่นแรกๆง่ายหลังๆจะยากมากนะยากโคตรเลย เราต้องมีตัวแดงนะผม ตัวแดงก็ต้องมีจังหวะประมูลนะประมูลเกมนี้ ไม่รู้เข้าเซิร์ฟไทยมันยังประมูลตอน น่าจะเป็นตอนก่อน5 โมงแล้วก็6 โมง หรือเปล่านะต้องมีเวลาของมันประมูลตัวแดง แย่งกันประมูลตัวละครนะฮะเก็บเพชรไว้แย่งกัน ก็ประมาณนี้นะฮะอัญเชิญอันแรกใครยังไม่เคยเล่นนะแต่พวกผมเล่นกันจนแบบ ทะลุปุโป่งกันหมดแล้วนะฮะ นี่ก็แจกหงอโคงร่างธรรมดามานะผม ธาตุมืดก็มีแต่ตัวแรงๆนะฮะ วัดกันที่ตัว5ดาวแดงนะฮะ แล้วก็สายสัมพันธ์สำคัญด้วยนะฮะ สำหรับเกมนี้ สายสัมพันธ์นี้สำคัญมาก ก็จำไม่ได้นะครับเล่นนานแล้วก็ไปดูเอาแล้วกันผม stream มาอยู่นะ อยู่ใน playlist เนี่ยลองหาดูแล้วกันนะ อยู่ในช่องของเรานะ แรกๆสนุกอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวโค้ดจะมีโค้ดแจกอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองใส่โค้ดด้วยนะ ตอนที่มันแจกเยอะมากแจกแบบถล่มทลายเลยนะก็ยังตันนะเอาง่ายๆ <laughs> ก็ยังผ่านลำบากช่วงหลังๆจะผ่านลำบากมาก ตัวแดงที่เก่งที่สุดคือนี่แหละซุนหงอคงนะ ภาษาไม่ต้องเอามานะตัวฮิวหลังๆไม่ฮิวไม่ทันหรอกไม่มีประโยชน์นะ อาจจะยื้อได้นิดนึงแต่ว่าก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ใช้ damage กันแรงๆเลยปุ้มปั้มปุ้มปั้มใส่เลยครับ นี่ฮะหงอคงร่างแดงนะ ไม่ใช่หงอคงตัวแจกนะนี่หงอคงร่างแดง มีแต่ Android ตอนนี้ที่เปิดนะฮะ iOS ก็ตอนทดสอบก็ไม่มีนะ เกมนี้อาจารย์ก๊อฟเล่นเก่งมาก อันนี้แรกๆดีนะ ไอ้ลูกน้องตัวสีฟ้าเนี่ยสัวเจ๋งอะหลังๆตีใครไม่เข้าเลย <laughs> ต้องวัดกันที่ตัวแดงนะผม เผ่าเซียนตัวเกมก็ตัวก็เก่งอยู่นะเผ่าเซียน เห็นอย่างนี้มันฮิวแรงแต่สักหลังๆนี่ฮิวไม่ขึ้นเลย ช่วงหลังๆจะฮิวแบบฮิวแทบไม่เข้าเอ้ยฮิวแบบขึ้นนิดเดียวนะฮะ เกมนี้ต้องอยู่กิวนะไม่มีกิวใครไม่มีกิวนี่คือประมูลของไม่ได้นะ ว่าตัวแดงนี่สำคัญมาก ตัวแดงของแต่ละเผ่านะ สำคัญมากๆนะ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้นะฮะ บุกมาที่นี่แหละ เราจะได้เห็นเผ่าเซียนนะ เด็กน้อยนี่ ไม่เก่งเท่าไหร่ ลุยนะฮะอันนี้บุกแดนสวรรค์นะฮะ มาทวงความยุติธรรม อ้าว โดนซะแล้ว ถ้าจำไม่ผิดมีเร่งสปีดความเร็วอยู่นะ แหลมเลย เพียงประมาณนี้ครับเกมเคแต่ว่าจะมีระบบเยอะกว่านี้อีกนะไปเรื่อยๆ เทปเออร์หลัง อันนี้เป็นตัวฮิวเริ่มต้นนะ แรกๆใช้ได้หลังๆก็ไม่ต้องใช้แล้ว พยายามหาตัวสายสัมพันธ์ที่มันดีๆใส่กันนะฮะ ทำให้ damage เราเพิ่มขึ้น ประมาณด่าน7ด่าน8นะเริ่มยากมากแล้วนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ โคตรจะยากต้องได้ตัวละครดีตัวแดงดีๆหน่อย ถึงจะผ่านได้นะ สวยงามอยู่นะ แต่ผมเล่นกันจนเบื่อแล้วส่วนใครไม่เคยเล่นก็ ลองดูนะฮะชอบไหม ถ้าชอบก็จัดไปนะครับก็ จะมีอะไรอีกเยอะกว่านี้นะ อันนี้เป็น gameplay คร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวท่านต้องหากิวอยู่กันแล้วก็ไปประมูลกิวมันจะมี2ช่วงเวลา จับจังหวะเวลาให้ได้ ส่วนใหญ่ช่วงเช้าไม่ค่อยมีใครตื่นมาประมูลหรอกนะ ท่านก็อาศัยช่วงเนี้ยจัดเลย เนี่ยเลเวล3ต่อไปเราเปิดฟังก์ชันเรื่อยๆ อินซีปีกทองนะอันนี้เก่งไหมวะจำไม่ได้แล้ว ไม่เท่าไหร่เนาะ อินซีปีกทอง จะมีไซอิ๋วเก่งแล้วก็ ตัวแดงธาตุมืดตัวแดงธาตุ เซียนจะมีตัวเดียว คือเทพ แล้วก็ ตัวแดงธาตุไฟ จะเป็นพวกติดพิษหรือเปล่าจะไม่ได้แล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวได้เจอเซียนแน่นอน มายังมาแล้วนี่ไงจักรพรรดิสวรรค์เนี่ยนะเก่งนะ จะแม้กดอินไม่เท่าไหร่นะถ้าไม่มีหงอคง ตั้งชื่อไป โดนเนรเทศเนี่ย หงอคงก็ตกกระป๋องเช่นเดิมนะฮะท่านเนี่ย นี่ต่อจากนี้นะครับ เนื้อเรื่องล้วนๆ นี่บอลิเวล ไปก่อน ช่วงแรกลูกอาจารย์ สิทธิ์ที่มันใช้ได้นะเอาฮิวไปช่วยก่อนก็ได้ จะมีสิทธิ์ที่ช่วยนะฮะ ระบบค่อนข้างจะเยอะนะค่อยๆเล่นไปนะฮะ ใครชอบแนวจีนก็ได้อยู่ครับแต่หลังๆนี่ถ้าไม่เติมเกมนี่สู้ลำบากนะ ลำบาก จะผ่านด่านยากมาก โคตรยากบอกให้แค่นั้นแหละ ขนาดตอนที่ทดสอบมันแจกของอย่างเยอะยังไม่ผ่านเลย แล้วเปิดจริงมันแจกแค่โค้ดเนี่ยไม่รู้ว่าโค้ดมันแจกอะไรบ้างนะ เดี๋ยวจะลองใส่โค้ดนะเดี๋ยวผมเอาทิ้งโค้ดไว้ใต้ข้างล่าง description เนาะ ไป ออกไปใส่โค้ด ใส่ตรงไหนว่าลืมแล้ว เฮ้ย ใส่ตรงไหนแล้วล่ะ ปกติมันต้องใส่ได้นี่ เอาแล้วไงกู เกมนี้ใส่โค้ดตรงไหนผมลืมแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยหลายเกมจัด เนี่ยเล่นตามอันนี้ด้วยนะตามที่มันแนะนำ เอ้ย ตามจริงก็ใส่โค้ดตรงนี้นี่หว่า รายงาน GM ไม่ใช่ เฮ้ยสโตร์ไทยมันใส่ตรงไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะ หาที่ใส่โค้ดไม่มีแล้วอ่ะ เฮ้ย ที่ใส่โค้ดเกมนี้หายไปไหนวะ คุณงงนะฮะหรือว่ายังไม่เปิดวะ ไม่มีเฉยอ่ะ เพื่อนๆลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวโค้ดทิ้งไว้ข้างล่างแล้วกัน ใส่ตรงไหนผมลืมแล้วปกติก็ใส่ตรงนี้มันก็ได้นี่หว่า ทำไมไม่มีปุ่มให้ใส่วะ แปลกแฮะ หรือว่าเลเวลยังไม่เปิดนะ เราต้องลองเปิดเลเวลดูแล้วกันนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยจะได้หาเกมใหม่ๆมาให้เล่นเรื่อยๆนะครับผมก็เกมนี้ใครเล่นไปเรื่อยๆก็จะรู้เองว่า หนาวคืออะไรนะฮะหลังๆพยายามทำตัวแดงเก็บเพชรประมูลนะฮะอย่าไปเปิดกระช้าหมดนะ เก็บเพชรตำลึงประมูลตัวแดงอย่างเดียวนะผม แล้วก็ แนะนำนะฮะ ธาตุมืดแจ่มมาก อย่างเงี้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม